ทุกคนนะก็ย้ายมาทำความรู้จักกันเนาะท่านแรกเลยครับผม ก็อยากถาม ป้าดารณีเนาะป้าดารณีครับอยากให้ป้าดารณีเล่าให้ฟังว่า ชีวิตความเป็นมาตั้งแต่เด็กน้อยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงมายังไงนะครับผม
ค่ะ ก็ขออนุญาตเนาะแนะนำตัวเองก่อน เป็นไทภูคังบ้านท่ากกแดง เกิดตั้งแต่ปีพ.ศ. 2488 ประกาศ บ้านเกิดนี่อยู่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ พอเรียนหนังสือ สมัยนั้นมันมีป.1 ป.4 แล้วก็ม.1 ม.6 แล้วก็ม.7 ม.8 ป.1 ถึงป.4 นี่เรียนอยู่บ้าน ตอนเป็นเด็กน้อยนั่นก็เรียนหนังสือก็ โชคดีที่มีโรงเรียนแต่ว่าบ่มีรองเท้าใส่กันหรอกค่ะสมัยนั้นนะคะก็ไปเรียน จนกระทั่งจบป.4 สอบชิงทุนของ รัฐบาล ได้ไปเรียนที่ จังหวัดนครสวรรค์เนาะ โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่คนในตลาดนะเขาญาติกันสอบเข้าอย่างก็อีหยังแต่เขาเนี่ยไปจากบ้านนอกก็ไปเรียนอยู่นั่น อยู่โรงเรียนสตรีนครสวรรค์นั่น เรียนม.1 ป.4 แล้วก็ม.1 เนาะพอเข้าไปเนี่ยโอ้โหคนอื่นเขา เป็นเบิดเลย A B C อย่างเขาก็รู้เบิด M A N man คนผู้ชายเขาบ่รู้จักจักยางเลยโต A ก็บ่รู้โตอย่างก็บ่รู้แต่ว่า ด้วยความที่เขาเป็นเด็กบ้านนอกเนาะเขาก็ซุ่ม แล้วก็เขียนจนกระทั่งจบม.6 จบม.6 ก็ไปสอบเข้า ฝึกหัดครูจริงๆแล้ว อยากเรียนเป็นหมอ แต่พอบอกว่าหนูเอ้ยฉันได้เรียนเป็นหมอนะอีกจากปีแล้วยังไปอีได้ทำงานนะ เรียนครูเธอจบม.6 แล้วเรียนครูอีก2 ปีก็ได้เป็นครูแล้วสมัยก่อนนี่ อัตรามันรอครูก่อนบ่แม่นเดี๋ยวนี้ ทีนี้ก็เลยไปสอบชิงทุนก็จับพลัดจับผลูได้ที่หนึ่งเอ๊ะเขาก็ส่งมาเรียนอยู่ที่กรุงเทพกรุงเทพเป็นยังไงก็บ่รู้ เขาส่งมาเรียนก็มาพอดีโชคดีที่ว่า ลูกลุงนะเขาเคยมาเรียนที่นี่เขาก็มาส่งแล้วก็เข้าไปอยู่ในหอพักพอก็บ่ต้องห่วง วิทยาลัยครูสวนสุนันทานี้เป็นโรงเรียนของผู้หญิงแต่ก่อนนะแต่สมัยป้าเรียนนั้นเริ่มมีสหศึกษาละ พอมาเรียนตรงสหศึกษานี่เรียนฝึกหัดครูนี่บ่เคยเรียนกับผู้ชายแต่ละเรียนโรงเรียนสตรีมาโอ้ยมันเฮ็ดหยังก็บ่ทึกหยังก็บ่ทึกกาวก็บ่ทึก จนกระทั่งจบปกศต้นปกศต้นแล้วก็มีต่อปกศสูงอีกขอพอเหียนจบปกศสูงแล้วก็กลับไปบ้านนครสวรรค์ต้องไปใช้ทุน รับทุนมา2 ปีแต่ต้องใช้ทุนเนี้ย4 ปี ก็ไปใช้ทุนอยู่อำเภอลาดยาวน่ะ ต้องใช้ทุน4 ปีแต่ว่า พอปีที่3นี้ผู้บ่าวก็ไปขอบัดนี้ ผู้บ่าวไปขอก็บอกว่าโอ้ยยังไม่จะแต่งเทีย ยังเป็นสาวอยู่ผู้บ่าวก็ว่าเขากำลังอีไปต่างประเทศ ถ้าป้าบอกไปเขาก็บอกไปเขาอิสระทุน ไปถามพี่สาวอันที่เป็นครูเป็นอาจารย์เคยมากรุงเทพนะเขาก็ว่า เธอเป็นครูประชาบาลนะเธอจะไปต่างประเทศได้เหรอเธอก็ไปสิมีคนพาไปเธอก็ไปก็เลยตัดสินใจลาออกก็ไปตามสามีไปต่างประเทศ ก็ไม่ได้ไปเรียนหรอกค่ะเพราะว่าเข้าไปรัดคุณรัดที่เรื่อยๆกลับมายังค่อยมาเรียนอัน คณะสาธารณสุขค่ะคณะสาธารณสุขนี้ตอนนั้นเขาเปิดรับ พยาบาลแล้วก็ครูนี่เรียนได้สุขศึกษากับ โภชนาการ ป้าก็ไปเรียนโภชนาการ เรียนโภชนาการจบ ก็ได้ไปทำงานเป็นอาจารย์อยู่คณะแพทย์ศิริราชนะภาควิชาชีวเคมีชีวเคมีนี่มันยังไม่ได้ถึงการรักษาเทีย เป็นปรีคลินิกเรียนพื้นฐานทั่วไป แล้วก็เฮ็ดอยู่นั่นหลายปีตอนหลังก็ย้ายมาสวนดุสิตเพราะว่าเดินทางลำบากละหายค่ะขึ้นจากบ้านก็ ถ้าน้ำท่วมก็ลงเรือแล้วก็ไปขึ้นรถไฟสาย8 ริ้วแล้วก็ต่อรถเมล์แล้วก็ไปข้ามเหือ ท่าศิริราชนะโอ้ยมันหลายทอดหลายต่อเนาะ ก็เลยข้อมาอยู่สวนดุสิตใกล้ๆใกล้ๆสามีเขาทำอยู่คณะสาธารณสุข ก็มาอยู่นี่แล้วมาเกษียณอยู่นี่ ที่สวนดุสิตเนี่ยค่ะ ก็พอเกษียณแล้วก็มาดูแลพ่อ เพราะว่าเป็นลูกคนเดียวเนาะพ่อก็บ่ค่อยสบาย หมู่ก็ว่าเธอก็จ้างคนสิจ้างคนมาดูแล ป้าก็ว่าโอ้ เราว่าเราอาบน้ำให้พ่อเราตอนที่พ่อเราตัวอุ่นๆดีกว่าเราไปอาบน้ำตอนที่พ่อเราไม่หายใจแล้วก็พ่อเราก็ตัวเย็น ว่าอย่างนี้มันก็เลยบอกว่าอย่างอีก ป้าก็มาดูแลพ่ออยู่หลายปีกันจนกระทั่งพอสิ้นอีกอายุ95 ปีพ่อก็สิ้น ตอนนี้คันถ้ามีเวลาอยากเว้าเรื่องตอนที่เรียนหนังสือเนาะ
ครับ
มันมีปมด้อยในใจ ตั้งแต่อยู่ประถมละ มีคนไทยมาเฮียนนำไทยฟากห้วยเขาเว้าไทยแต่เขาเป็นคนมอญก่อน อันเฮาอยู่ฟังอันนี้พอไปแม่น้ำนะไปเจอกันนะ
ครับ
ต้องด่ากันเลย ด่าข้ามฟังบ่จักเป็นหยังคันถ้าเขาบ่เปิดก่อนเขาก็เปิดก่อนมันเลือดรักชาติรักเอี้ยงเนี่ยมันปลูกฝังได้ ป้าว่าปลูกฝังได้ตั้งแต่เด็ก มันมีสำนึกแปลกๆสำนึกมาเองนะบ่มีผู้ใดสอนอ่ะ สอนไปเถอะ ปลูกฝังไปเถอะตั้งแต่เด็กน้อยนะได้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่ หมู่เฮาก็เป็นครูหลายคนเนาะปลูกฝังไปเลยนะ แล้วทีนี้ พอมาเรียนอยู่นครสวรรค์สมัยประถมนะครูบอกให้เว้าลาวครูบอกให้เว้าไทยภูคัง แล้วก็ บังคับคันถ้าผู้ใดเว้านี่ก็ อีปรับสตางค์นะว่าอย่างนั้นแต่บ่มีสตางค์ให้กับเด็กน้อยสมัยก่อน นี่ ก็เว้ากันเว้าตกพงแดอีหยังแดเว้าไปเรื่อยคันถ้าอยู่บ้านนี่เว้าได้ถึงครูอยู่บ้านนี่ครูก็เป็นไทยภูคังเนี่ย เว้าไทยภูคังกับครูครูก็บอกให้เว้าเพื่อว่าเราจะได้ไปติดต่อสื่อสารกับคนอื่นได้ไม่ขัดเขินเนาะก็เข้าใจครูแล้วตอนแรกไม่ค่อยเข้าใจตอนหลังก็เข้าใจ แล้วพอมาอยู่นครสวรรค์นี่ก็ อยู่นำกันนี่ไทยภูคังก็นักเรียนนะต้องเว้าไทยให้มันคล่อง แต่กลับบ้านแล้วก็มาเว้าลาวกันอีกเว้าไทยภูคังกันอีก พอมาอยู่สวนสุนันทาเนาะเอ๊ะมีคนหนึ่งเขาเว้าคือเฮา หมู่เดียวกันอยู่หอเดียวกันนะเขาเว้ารุ่นพี่เขาเว้าคือเฮาเนี่ย ก็เลยถามเขาว่าเธออยู่จังหวัดไหนว่าที่เขาว่าอยู่จังหวัดเลยอยู่จังหวัดเลยป้าก็ฟังใจแล้วโอ้ยพี่น้องเฮานี่อยู่เลยก็มีเขาเว้าคือเฮา แต่นี้พอจบมาเนาะไปทำงานศิริราช ก็มีคนไข้มาหลากหลาย ป้าก็แขวนบัตรเนี่ยบัตรของพนักงานเนี่ยนะพอเดินไปได้ยินเสียงผู้ใดเว้ายังเว้าไทยภูคังนะป้าไปถามเขาเลยหมู่เจ้ามาจากไหนวะที่หมู่เจ้ามาจากไหนมาจากจังหวัดไหนเขาก็ว่า มาจากสุพรรณมาจากเลยมาจากเพชรบูรณ์มาจากอย่างอีกก็พิษณุโลก อุทัยอุเยอะหลายจังหวัดอุ้ยดีใจบัดแต่เนี้ยมันบ่มีแต่เฮาเว้าอย่างเนี้ย
ครับ
เนาะก็ดีใจ
ป้าดารณีครับ